สวัสดีครับอาจารย์ครับ <coughs> มาปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนกันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์เรื่องแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Kahoot นะครับ เอาไว้สำหรับปฏิสัมพันธ์กับนิสิตนะครับ โดยเฉพาะห้องเรียนหรือชั้นเรียนขนาดใหญ่นะครับ โอเคครับอาจารย์ครับเริ่มที่ Google นะครับ มาที่ Google แล้วก็ search คำว่า Kahoot นะครับ K A H O O T Kahoot นะครับ แล้วก็ Enter จะอยู่เว็บไซต์แรกเลยครับ เว็บไซต์แรกเลยอาจารย์ก็คลิกเข้าไปที่ Kahoot นะครับ เว็บไซต์แรก หน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นสีต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับกระพริบ มีเกม pin แล้วก็ Enter นะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ คอนเซปต์นะครับ หลักการสำคัญก็คืออาจารย์โปรแกรมนี้จะอาจจะ ให้อาจารย์เนี่ยไปสร้างข้อคำถามนะครับ ที่เป็น choice รูปแบบต่างๆไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเวลาเราสั่ง save คำถามนั้นเนี่ย มันจะเก็บคำถามไว้ในชื่อในในชื่อของ เกม pin นะครับ แล้วเวลาอาจารย์เปิดคำถามนั้นบนจอโปรเจคเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย นิสิตก็จะเข้าไปตอบคำถามได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งระหว่างที่ ตอบคำถามนี่จะมีเสียงดนตรีให้ด้วย แล้วก็มีเร่งเวลาอะไรเงี้ย มันจะทำให้คลาส ของอาจารย์เนี่ยสนุกสนานพอสมควรนะครับ ตามที่วิทยากรท่านได้มาลองทำให้เราดูนะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ยในอาจารย์เนี่ยจะต้องไปสร้างคำถามครับ เพราะเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับ จะมี create your own Kahoot for free at get kahoot dot com คลิกไปที่ get kahoot dot com นะครับ มาที่เว็บไซต์เนี่ยจะ ถ้าอาจารย์มี Account หรือเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถ sign in ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยใช้ก็ sign up for free ตรงนี้นะครับ คลิก sign up for free นะครับ จะมี ตอนสมัครครั้งแรกนะครับ จะมีที่ให้อาจารย์เติมบทบาทของตัวเองว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งก็ I am teacher นะครับ แล้วก็เติมชื่ออาจารย์ลงไปนะครับ ผมขออนุญาตใช้ชื่อ L N M S U แล้วกันนะครับ อีเมลครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ confirm อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ password password ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น password ของอีเมลของอาจารย์นะครับ หรือเป็นก็ได้นะครับ ไม่เป็นก็ได้นะครับ เป็น password ที่ตั้งขึ้นใหม่ก็ได้ แล้วก็คลิก create account นะครับ กรณีนี้ผมผมได้ create account ตนเองไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ยอมให้ create account ซ้ำเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นมาโชว์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกไป sign in แทนนะครับ sign in เข้าไปแทนครับ ปิดหน้านี้ไปนะครับ พอท่านอาจารย์คลิก create account เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ บนแถวบนสุดจะมี my Kahoot มีไฟล์ Kahoot มีต่างๆ แล้วก็มีชื่ออาจารย์ตรงนี้นะครับ L N M S U อย่างนี้นะครับ อันนี้ที่ผมตั้งไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีชนิดของคำถามเขาเรียกว่าต่อไปจะเรียก Kahoot นะครับ ก็สร้าง Kahoot มาได้ สี่ แบบนะครับ แบบแรกก็เป็นแบบ quiz มีตัวเลือกนะครับ โดยที่อาจารย์เหมือนข้อสอบ quiz ทั่วไป แบบที่ สอง ก็คือไม่มีคำตอบที่ถูกนะครับ เอาไว้สร้างคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกให้นิสิตได้ถกกันนะครับ เลือกเลือกกัน แล้วก็แบบที่ สาม ก็เป็นแบบ jumble เป็นเป็นเป็นเรียงลำดับนะครับ เช่นมีอยู่สี่ choice เนี่ยให้นิสิตเรียงให้ถูกต้องนะครับ อะไรสำคัญที่สุดเรียงจากมากไปหาน้อยสำคัญมากไปสำคัญน้อยอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นแบบ survey นะครับ ผมก็จะลองทำดูให้ให้ให้เห็นนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เริ่มต่อที่เราใช้บ่อยๆก็คือ quiz นะครับการคลิกเข้าไปที่ quiz ปุ๊บก็จะตั้งชื่อนะครับ เบื้องต้นก็เป็น title title นี่ก็คือชื่ออาจจะเป็นชื่อวิชาหรือเป็นชื่อหัวเรื่องนะครับ ที่อาจารย์จะทดสอบหรือจะอะไรมาก่อนนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่านิสิตมมสแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับ <laughs> ผมตรงนี้ต้องต้องเติมนะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็เป็นผมเติมไปก่อนนะครับ มันเป็นตัวอย่างนะครับอาจารย์ ตรงนี้เนี่ย visible to เนี่ยคืออาจารย์จะให้เห็นเป็น private คนเดียวของอาจารย์ หรือว่าให้ทุกคนเห็นทั่วไป สามารถแชร์ไปยัง Facebook ไปอะไรได้นะครับ ภาษาก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ฟอนต์ก็จะไม่สวยนัก แต่ว่าก็โอเคครับไปได้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีฟอนต์สวยงาม อ่า University นะครับ เป็น audience เป็นผู้ฟัง แล้วก็ตรงนี้จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับ เป็นที่มานะครับ แล้วก็พอเสร็จอาจารย์ก็กด go OK ก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเป็น Kahoot นะครับ แล้วก็มีที่ให้เติมคำสั่งนะครับ อาจารย์ก็ไม่ใช่คำสั่งคำถาม พอคลิกเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาถามแล้วครับ อาจารย์ก็เติมคำถามเข้าไป นิสิตมมส ชอบอะไรมากที่สุดอ่า อ้าว นิสิตมมส ตื่นนอนตอนไหน มากที่สุดอ่ายกตัวอย่างยกผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอาจารย์ครับให้เวลาสักยี่สิบวิอ่าหรือสามสิบวิเลือกเวลาได้นะครับ เป็นตอนเช้านะครับ ก่อนเจ็ดนาฬิกานะครับ เป็นต้นนะครับ ช้อยที่สอง อ่าสาย หลังสิบ นาฬิกานะครับ อันที่สาม บ่าย หลังเที่ยงนะครับ อันที่สี่ ดึก หลังเที่ยงคืน อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ให้เลือกครับว่า ท่านอาจารย์ จะให้ถูกอันไหนนะครับ ผมช้อยแล้วกันแล้วว่าแล้วแต่ ตารางเรียนนะครับอ่าสมมติข้อนี้เป็นช้อยที่ถูกแล้วแต่ตารางเรียน ติ๊กไว้นะครับแล้วก็จากนั้นก็กดใส่รูปก็ได้นะครับใส่วิดีโอก็ได้ คลิกขึ้นมาได้แล้วครับหนึ่งข้อนะครับ อาจารย์ก็จะสร้างข้อที่สองสร้างกี่ข้อก็ได้ครับ อาหารชนิดใด ที่นิสิตมมส ชอบที่สุด ต่อไปนี้ จริงๆควรจะเป็นคำถามปลายเปิดนะครับอาจารย์ไม่เป็นไรเราผมผมสมมุติสมมุตินะครับด่วนๆนะครับคิดสดๆนะครับ อาหาร จานเดียว อาหาร ในกล่อง ของ เซเว่นกันแล้วกันนะครับ อาหารทำเองอ่า ต้มเองทำเองกินเองนะครับ อาหารว่างครับ หมายถึงไม่ทานเลยนะอาหารเช้าไม่ทานเลย อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างเฉยๆครับอาจารย์จะซีเรียสนะครับ ก็อาจจะเป็นนิสิตก็คงเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับ ไม่รู้ใช่เปล่านะครับแต่ว่า เท่าที่เห็น ก็ไม่ใช่เฉพาะนิสิตนะทุกคนนะครับ คลิก save ได้สองข้อแล้วครับอาจารย์ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับพอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บก็ save นะครับ save ปุ๊บเสร็จอ่ะก็จะ prevent หน้านี้ขึ้นมาให้อาจารย์ preview ดูหรือจะแก้ไขขึ้นมานะครับ เออเมื่อกี้ผมเก็บกดพลาดไปเป็น play อ่า อ่าอาจารย์ preview ก่อนก็ได้ครับ preview นี่ก็จะเห็นเป็น หน้าเหมือนกับ play it เมื่อกี้แหละครับเหมือนกับใช้จริงนะครับ ครับ นิสิตก็จะมีโทรศัพท์มือถือเหมือนกับที่ขวามือเนี่ยนะครับส่วนจอโปรเจคเตอร์ของอาจารย์ก็จะเป็นเหมือนซ้ายมือด้านซ้ายมือนะครับโชว์ขึ้นมาแบบนี้ คือท่านอาจารย์สร้าง คำถามอะไรเตรียมไว้ก่อนเหมือนเตรียมการสอนนะครับเตรียมคำถามเตรียมอะไรไว้นะครับเป็นเครื่องมือเสร็จปุ๊บไปปุ๊บอาจารย์ก็ login เข้าไปแล้วก็ login เข้าไปตรง Account Kahoot ของอาจารย์นะครับแล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ เราส่งเข้าไปก็เป็นนิสิตมมสนะครับหัวเรื่องนี้นะครับมีให้เลือกสองอันครับระหว่างจะเป็นเล่นเดี่ยวนะครับ อ่าหนึ่งเครื่องก็เล่นหนึ่งคนนะครับ หรือจะเป็นเล่นเป็นทีมนะครับอันนี้ นิสิตของเราอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตทุกคนเพราะฉะนั้นก็ให้เล่นเป็นทีมนะครับทีมละสองคนสามคนก็แล้วแต่ให้ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนี่ครับมันจะสร้าง เกม PIN ขึ้นมานะครับแล้วก็มีเสียงดนตรีนะครับแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้ยินนะครับ คอมพิวเตอร์ผมไม่บันทึกไว้ อาจารย์ก็ให้นิสิตเนี่ยเติม PIN เข้าไปนิสิตจะเข้ามาหน้านี้ได้ก็คือต้องเข้าไปที่ kahoot dot it นะครับ สร้าง PIN เข้าไปก็สาม เติมครับ สาม แปด สาม หก เก้า เจ็ด สาม นะครับก็ enter นะครับ นิสิตก็จะเข้ามาพร้อมนะครับผมก็จะใช้มือถืออีกอันหนึ่งนะครับ อาจารย์เห็นไหมครับอ่านี่ก็จะให้ใส่ชื่อเล่นนะครับ อ่า สมมติผมใส่ชื่อเล่นเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะมี player คนหนึ่งชื่อนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้ามีอีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่ง ใส่หมายเลข PIN นี้เข้ามานะครับ สาม แปด สาม หก เก้า เจ็ด สาม นะครับ เข้าไปปุ๊บก็จะมีนิสิตกี่คนก็จะเข้ามาอาจารย์ก็จะเช็คได้จากจำนวนซ้ายมือนี้นะครับ โอเคครับ โอเค ผมเข้ามาแล้วครับอีกคนหนึ่งก็เป็นสองคนนะครับอาจารย์ก็สมมติในห้องมีสักสองร้อยกว่าอาจารย์ก็จะเช็คดูสักห้าสิบ หกสิบแล้วแต่เป็นทีมนะครับ เข้ามาแล้วก็กด start ครับอาจารย์กด start ทันทีที่กด start หน้าจอของนิสิตนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปครับ ก็จะวิ่งนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ขึ้นมาถามครับนิสิตคำถามนี้นิสิตจะไม่เห็นนะครับ นิสิตจะไม่เห็นนะครับอาจารย์ต้องอ่านให้ฟังนิสิตมมสตื่นนอนตอนไหนมากที่สุดนะครับ ที่หน้าจอของนิสิตเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ว่าตอนไหนให้เขาเลือกนะครับ เมื่อเลือก อ่าเขาทุกคนตอบครบแล้วหรือว่าเวลาหมดนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาโอ้ตอบถูกทั้งสองคนเลยนะครับ ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะครับดูข้อต่อไปนะครับ ตรงตอบถูกก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบคะแนน อันนี้มันคำนวณ ออกมานะครับ เป็นลักษณะผมก็ไม่รู้กันว่าคำนวณยังไงนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ โอเค บอกคะแนนสรุปเรียบร้อยนะครับ next ครับ ข้อต่อไปที่เราสร้างไว้ครับ อาจารย์ก็จะข้อต่อไป มือถือของนิสิตก็จะเริ่มรันเข้ามา อาหารชนิดใดต่อไปนี้ที่นิสิตมมสชอบที่สุด มือถือของนิสิตจะไม่เห็นตัวนี้นะครับอาจารย์เห็นเฉพาะที่เลือกนะครับ นิสิตก็จะว่า อา อาจารย์ ปุ๊บพอตอบครบก็จะโชว์ขึ้นมา ถ้าตอบผิดจะขึ้นอย่างนี้เลยครับ incorrect นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกว่าใครตอบถูกเท่าไหร่กี่คนบ้างนะครับ อาจารย์ก็จะสามารถ เอาผลเหล่านี้มาดูว่าข้อไหนที่นิสิตตอบผิด ไม่เข้าใจอาจารย์จะอธิบาย แต่ว่าตรงไหนที่เขาตอบถูกแล้วอาจารย์อาจจะข้ามไปนะครับ ไม่อธิบายก็ได้เพราะเข้าใจตรงกันแล้ว นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ ไว้สำหรับ pre-test กับ post-test นี่มีประโยชน์มากนะครับ โอเคครับ ก็พอครบทุกข้อนะครับ มันก็จะมีสถิติมาให้เป็นคะแนนนะครับว่า คนได้กี่คะแนนยังไงนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการ preview นะครับ ก็เหมือนจริง เหมือนที่อาจารย์คลิกเอาไปใช้จริงนะครับ อาจารย์ใช้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็สามารถแชร์ได้นะครับ คลิกเอาลิงก์นี้นะครับ ลิงก์เนี่ย ไปวางไปแชร์ที่ Facebook ของท่าน หรือไปแชร์ที่ Twitter หรืออีเมลแล้วแต่ที่ลิงก์แล้วแต่นะครับ หรือคลิกเอาไปวางที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือจะแชร์กับผู้ใช้ Kahoot ด้วยกันนะครับ มี username ก็แชร์ด้วยกันได้นะครับโอเคนะครับ ผมปิดตรงนี้ไปนะครับ ยังไงครับอาจารย์ครับ ออกจากตรงนี้ไปนะครับ ไปไปที่ กลับไปที่ Kahoot ของอาจารย์นะครับ ตัว Account เนี่ยนะครับ หน้าแรก ถ้าอาจารย์ไปที่ My Kahoot นะครับ My Kahoot My Kahoot ครับ อาจารย์ก็จะเห็น คำถามต่างๆ ที่อาจารย์สร้างไว้นี่ผมสร้างไว้เยอะแล้วนะครับ สร้างไว้เยอะแล้ว สร้างไว้อาจารย์ก็จะเลือกใช้ได้นะครับ ใช้ซ้ำได้นะครับ ใช้อะไรได้ นะครับ แชร์ต่อได้นะครับ อันไหนที่เป็น favorite ก็สร้าง favorite ไว้ได้นะครับ มาดูอีกอีกอีกสองสามชนิดนะครับดูนะครับว่ายังไงอาจารย์ก็มาที่ New Kahoot นะครับ New Kahoot จะขึ้นหน้าเดิมมาอาจารย์เลือกเมื่อกี้ quiz ไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็น Discuss เดี๋ยวผมจะเข้าไป ตรง Discuss นะครับ Discuss ก็จะมีให้เติมชื่อหัวเรื่องเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะต่างนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ต้องเป็นใช้คำถามที่มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่า สมมติว่าใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ย สมมตินะครับ คำถามที่ไม่มีผิดไม่มีถูกให้ให้ถกเถียงกันนะครับว่า ยกตัวอย่างคำถามเหล่านี้ก็จะเป็นอะไรสำคัญกว่า นะครับหรืออะไรควรจะทำก่อนทำหลังอะไรกันเนี่ยแล้วแต่นะครับเป็นความเห็นของแต่ละคนนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผมจะสอนในหัวเรื่องเกี่ยวกับ สมมตินะครับผมจะ ผมจะสอนในหัวเรื่องถึงการเขียนโครงการเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับวิชาภาวะผู้นำที่ผมประสานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ English ก็เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับนะครับสร้างขึ้นมา University เหมือนเดิมครับอันนี้ก็ไม่ต้องเติมหรือเติมชื่อครับ จะไม่มีครับการเขียนโครงการนะครับอาจารย์ add คำถามเข้ามา question สังเกตไหมครับมันจะไม่มีที่ให้ติ๊กว่าไหนถูกนะครับ ไม่มีที่ให้ติ๊กว่าอันไหนถูก แล้วแต่ว่าท่านอาจารย์จะกำหนดขึ้นมาให้เขาถกเถียงกันในประเด็นไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้เหมือนกัน การเขียนโครงการ องค์ประกอบ ใด ของโครงการสำคัญที่สุด อ่า อย่างเงี้ยนะครับอาจจะให้คิดแค่ประมาณยี่สิบวิ หลักการและเหตุผล งบประมาณ วัตถุประสงค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าหลักการและเหตุผลนี่สำคัญบางคนบอกวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยสำคัญ แต่หรืออาจารย์จะใส่เป็นหลายช้อยมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ next เห็นว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเป็นคำถาม สร้างได้มากกว่าหนึ่งคำถามเช่นกันนะครับ อาจารย์ก็เซฟไว้ จากนั้นก็ไปใช้ preview ใช้เหมือนกันครับ เนี่ย อ่า play ก็เหมือน preview นะครับเพียงแต่ว่าถ้ากด preview เนี่ยผมจะยังยังไม่ได้ไปไหนแต่เห็นมือเหมือนรูปร่างมือถือด้วยอาจารย์ทดสอบดูก่อน นะครับ เก็บไว้ play เลยก็ได้นะครับอาจารย์ใช้คล่องแล้วนะ โอเคครับ จริงๆฟังวิดีโอมาถึงตรงนี้ยังก็ใช้เป็นแล้วล่ะครับไม่ฟังต่อก็ได้เดี๋ยวผมจะสรุปต่อไปให้ฟังนะครับ นี่ครับขึ้นมาเกมพินเหมือนกันครับมีให้เลือกจะเป็นทีมหรือไม่ไม่เป็นทีมนะครับสมมติเลือกเป็นทีมให้ทำเป็น team mode นะครับ team mode ปั๊บอ่า จะขึ้นหน้านี้มาครับ ทีมปั๊บก็รอทีมนะครับ อันนี้ก็เกม PIN ใส่ PIN เข้าไปครับนิสิตก็เอามือถือขึ้นมาใส่ PIN เข้าไป ไปครับ หนึ่งเก้า เจ็ด สองสามแปดหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสองสามแปดหนึ่งนะครับ enter เข้ามา นิสิตหลายๆคนก็จะใช้ใช้เครื่องเดียวก็พอนะครับมีทีมชื่อทีมชื่ออะไร ชื่อทีมชื่อ ทีมแมวสมมตินะครับ แล้วก็เขาจะให้เติมสมาชิกของทีมด้วยนะครับว่ามีกี่คนนะครับ อันนี้ท่านอาจารย์ก็ให้ใส่ชื่อได้นะครับใส่ชื่อนิสิตเข้ามาหรือรหัสนิสิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้อง ต้องอ่า แต้มอ่า เป็นต้นนะครับมีใส่ชื่อเข้ามาแล้วก็ โอเค ready to join ทีมละสามคนนะครับอันนี้ก็หนึ่งทีมเข้ามาครับอย่างนี้เป็นต้นเข้ามา เมื่อเข้ามาทีมพร้อมแล้วอาจารย์ก็สตาร์ทครับ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บคำคำถามที่อาจารย์สร้างไว้ก็จะมา คำถามในการ discuss เนี่ยมันจะไม่มีผิดถูกนะครับอาจารย์ใช้ในลักษณะแบบนั้นการเขียนโครงการองค์ประกอบใดของความสำคัญที่สุดนะครับขึ้นมาปุ๊บก็จะ กันทีมนี้ทีมนี้ สมมติทีมนี้ตอบ ปุ๊บ ตอบปุ๊บนี้นะครับ ก็ขึ้นมาก็จะเป็น โชว์ข้อมูลว่าทีมไหนตอบอะไรขึ้นมานะครับแล้วอาจารย์ก็ใช้ไมค์ลอยที่ เรามีเนี่ยครับเตรียมถามแล้วก็ให้แสดงเหตุผลก็จะกลายเป็น Active Learning Class ขึ้นมาทันที นะครับ โอเคครับผม ไปดู อันอื่นนะครับผมขอถอยออกไปก็แล้วกันนะครับแชร์ได้เหมือนกันกับกรณีอื่นนะครับ ได้กลับมา โอเค save นะครับ อ๋อผม save ไปแล้วเนาะกลับมาครับ I am done ไปเลยครับ อีกอันนึงก็คือ อ่าเป็นแบบเรียงลำดับนะครับเรียงลำดับ ก็จะมีให้ตอบเช่นกันนะครับก็ไปที่ New Kahoot นะครับอาจารย์เลือก Jumble เนี่ยนะครับ Jumble เนี่ยนะครับ Jumble ปุ๊บคลิกเข้าไป คือให้นิสิตเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับ ผมก็จะดู ขึ้นมามีตั้งชื่อเหมือนกันครับใส่ไอ้นี่เหมือนกันนะครับสมมุติว่าท่านอาจารย์ทำแล้วนะครับผมขอไปเปิดอันเดิม ที่ผมทำไว้เนี่ยขึ้นมาให้ดูนะครับเติม ขึ้นมาให้ดูสมมุติทำแล้วนะครับ My Poll My Kahoot นะครับ โอเคถ้าเป็นแบบ นี่ครับที่ผมทำไว้นะครับ กดกด นี่ครับ คลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ พอคลิกเข้ามาในคำถามนะครับถ้าอาจารย์สร้างคำถามมันก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยปั๊บเนี่ยครับ คลิกเนี่ย ผมเข้าไปมันคือแก้ไขได้นะครับเวลาทำเนี่ยครับ สัตว์ชนิดใดที่หายใจเร็วที่สุดเนี่ยกำหนดเวลาเหมือนกันแล้วอันนี้ อันนี้คือคำตอบเลยนะครับเรียงเรียงลำดับไว้จริงๆเรียงที่ถูกเนี่ยหายใจหายใจเร็วที่สุดนี่มันต้องเป็นกระต่ายนะครับผมเรียงกระต่ายไว้ กระต่ายอ่ากระต่ายตรงนี้นะครับ ต่อมาก็สุนัขแล้วก็มาคนหายใจช้ากว่าลงมาหน่อย แล้วก็เป็นเต่าอย่างนี้เป็นต้นเราเรียงไว้นะครับเรียงไว้แล้วก็กดโอเค next นะครับ เซฟไว้ ข้อสองก็เหมือนกันครับเดี๋ยวผม edit ใหม่นะครับ แบบนี้ทำเป็นหลายข้อได้นะครับ สัตว์ใดต่อไปนี้อายุยืนที่สุด ที่ถูกก็คือเต่าใช่ไหมครับ เต่า ลองลงมาก็คนใช่ไหมครับ ลองลงมาก็คือหมา สิบกว่าปีลงมากระต่าย กระต่ายนะครับโอเคนะครับ ไม่เต็มเต่านะครับไม่ให้เต็ม เต่าเนี่ย คือยิ่งหายใจนานช้าเท่าไหร่เนี่ยอายุยืนนะครับคนหายใจช้าลงมากระต่ายเนี่ยหายใจ อย่างเร็วเลยนะครับอายุก็สั้นหน่อยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากหายอยากอายุยืนก็หายใจช้าๆครับนะครับอาจารย์ครับ next เลยนะครับ เสร็จเหมือนกันก็เซฟครับเซฟไปเสร็จปุ๊บก็ลองเล่นดูครับ เล่นก็คือ อาจารย์ก็เปิด โพลของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมานะครับ นิสิตก็เข้าไปที่ kahoot dot it นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับเอาเป็นแบบทีมแล้วกันนะครับเพราะว่านิสิตของเราเนี่ยไม่ ไม่อ่า ไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตต่อทั้งหมดนะครับถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตของ ของนี่เข้าพร้อมกันหลายคนนี่ก็จะช้าหน่อยนะครับก็เป็นทีมให้ discuss กันก่อน โอเคนะครับเป็นแบบทีมอ๋อนี่เล่นทีมไม่ได้ด้วยนะครับขออภัยนะครับมันเรียงนะครับ ก็เฉพาะคลาสสิกนะครับ classic mode นะครับ ขออภัยนะครับอ่ามานี่ปุ๊บครับแล้วก็ ready to join ใช่ไหมปุ๊บ อันนี้ก็รอครับ เสร็จปุ๊บก็เติม PIN มือถือนิสิตมือถือขึ้นมาแล้วก็ kahoot dot it แล้วก็เติม PIN เข้าไปครับเจ็ด สองเก้า เจ็ดสองเก้า แปดแปดห้าเก้า เติม PIN เข้าไปครับ enter มี nickname ครับ โอเคครับเติมเข้าไป มีเข้ามาหนึ่งคนนะครับอันนี้นิสิตก็จะเข้ามาหลายร้อยคนใช่ไหมครับ เมื่อพร้อมอาจารย์ก็สตาร์ท โอเคมีสอง question นะครับ Are you ready สัตว์ใดต่อไปนี้หายใจเร็วที่สุด หน้าจอมือถือของนิสิตก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้ลากนะครับนิสิตก็จะลาก หายใจเร็วที่สุด จริงๆคำถามต้องเป็น จงเรียงลำดับเนี่ยสัตว์ที่หายใจเร็ว จากจากเร็วที่สุดไปช้าที่สุดเนี่ย ผมก็จะเรียงครับกระต่าย มาก่อนนะครับต่อไปก็ สุนัข ต่อไปก็เต่าไอ้คนนะครับคน คนแล้วก็ เต่า เสร็จปุ๊บก็คลิกครับ เมื่อครบหรือหมดเวลา ถูกต้องอย่างนี้นะครับขึ้นมา โอเคนะครับท่านอาจารย์ครับข้อต่อไปก็เช่นกันครับ โอเค สัตว์ใดต่อไปนี้ อายุยืนที่สุด ก็ สมมติว่าเราอันนี้ผิดนะครับปึ๊บปึ๊บเรา ปึ๊บ enter ถ้าผิดก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับอาจารย์ก็จะมีคะแนนมีอะไรให้นะครับเรียบร้อย สามารถที่จะแชร์เซฟไว้ได้นะครับ ครับ I'm done แชร์ได้อะไรได้โอเคครับอาจารย์ครับนี่ก็คือ Kahoot นะครับ เอาไปเล่น ใช้ง่ายนะครับไม่ต้องจำ อะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์ก็ต้องเพิ่มงานคืออาจารย์ต้องเตรียมไปก่อนนะครับ แล้วก็ไป ตอนนี้ห้องเรียนของเรานะครับก็ออนไลน์ได้หมดแล้วนะครับมันก็เล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปล็อกอินเข้าไปอาจารย์ก็จะมีคำถามที่อาจารย์เตรียมไว้แบบนี้นะครับ ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ